หน่อไม้จ้าทุกคนดูสิ ข้างในนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ใบนะ หักกันแบบสนุกเลยนะคะเนี่ย โอ้ย หักหักหัก นี่ ค่ะ หน่อสวยๆ ข้างในอีก โอ้ย กล้องมันก็ขยื่นเนาะ ค่ะทุกคน โอ้ยใบมัน ค่ะ ค่ะทุกคนสวยมาก สวยเนาะ จากกอจากต้นเลยนะคะ สดๆ ใหม่ๆ โอเคค่ะ